สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้กลุ่มเรามิตรภาพลาบก้อยนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของ E Move Club นะคะจะวันนี้จะมานำเสนอการวิเคราะห์ความเสี่ยงทางธุรกิจนะคะโดยเราจะเจาะลึกถึงความเสี่ยงที่ธุรกิจของเราที่ต้องเผชิญแต่ละด้านนะคะและอธิบายให้เห็นภาพว่าเหตุผลใดเราจึงเกิดความเสี่ยงเหล่านั้นค่ะ ความเสี่ยงด้านที่หนึ่งนะคะจากการวิเคราะห์ความเสี่ยงทางธุรกิจนะคะเราพบว่าความเสี่ยงหลักมีสามด้านนะคะความเสี่ยงแรกที่เราจะพูดถึงก็คือทางด้านเทคโนโลยีและระบบนะคะซึ่งเราจะจัดให้อยู่ในระดับความเสี่ยงสูงนะคะเหตุผลสำคัญก็คือธุรกิจของเรานะคะพึ่งพาแอปพลิเคชันนะคะและระบบการจองติดตามสถานะรถเป็นหลักนะคะนั่นก็หมายความว่าหากระบบมีปัญหานะคะจะส่งผลโดยตรงต่อการใช้งานของลูกค้านะคะและอาจทำให้ลูกค้าเสียความเชื่อมั่นในการบริการของเราได้นะคะเพราะแอปคือหัวใจของการบริการค่ะหากระบบล่มเพียงครั้งเดียวนะคะจะทำให้ระบบทั้งหมดหยุดชะงักได้ทันทีเลยค่ะ แผนฉุกเฉินด้านที่หนึ่งเมื่อแอปพลิเคชันคือหัวใจของธุรกิจ หากเกิดปัญหาระบบล่มหรือใช้งานไม่ได้ อาจทำให้บริการหยุดชะงัก เราจึงมีแผนฉุกเฉินสำหรับความเสี่ยงระดับสูงเพื่อรับมือกับสถานการณ์นี้ค่ะ เราวางแผนที่จะสำรองระบบซอฟต์แวร์หรือทำ load balancing เพื่อกระจายการทำงานไม่ให้ซอฟต์แวร์หลักทำงานหนักมากเกินไป นอกจากนี้เรายังมีทีม support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อคอยช่วยเหลือลูกค้าเมื่อใช้งานไม่ได้ ที่สำคัญคือเราจะจัดทำระบบจองฉุกเฉินผ่าน ไลน์ หรือว่าผ่าน web form เพื่อเป็นช่องทางสำรองให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการหากแอปพลิเคชันมีปัญหา เราจะมีการตรวจสอบและการบำรุงรักษาเป็นประจำทุกสัปดาห์เพื่อป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ ความเสี่ยงด้านที่สองนะคะมาต่อกันความเสี่ยงด้านที่สองนะคะเราจะเป็นความเสี่ยงด้านการแข่งขันและราคาค่ะซึ่งอยู่ในระดับปานกลางนะคะเนื่องจากตอนนี้นะคะตลาดรถ อี วี นะคะมีการเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะทำให้มีผู้แข่งขันรายใหม่เข้ามาในตลาดได้ง่ายและรวดเร็วนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากบริษัทใหญ่เช่น Grab หรือว่า ไลน์ แมน นะคะเข้ามาอยู่ในธุรกิจในการบริการ อี วี แบบ Subscription นะคะก็อาจจะเป็นเข้าการแข่งขันด้วยราคาที่ต่ำกว่าหรือมีการบริการที่เหนือกว่าเราได้นะคะเราจึงสรุปได้ว่า อี วี ที่เติบโตอย่างรวดเร็วนี้ทำให้คู่แข่งขันใหม่เกิดขึ้นง่ายทำให้มีแนวโน้มที่จะตั้งราคาให้ต่ำลงเพื่อดึงดูดลูกค้าได้ค่ะ
แผนฉุกเฉินด้านที่สอง สำหรับความเสี่ยงระดับปานกลางที่เกี่ยวกับการแข่งขันด้านราคาและบริการ หากมีคู่แข่งเสนอบริการในราคาที่ถูกกว่า หรือมีบริการที่น่าสนใจกว่า เช่น ระบบสะสมแต้มที่ผูกกับแพลตฟอร์มใหญ่ ก็จะสามารถดึงลูกค้าจาก E-Move ไปได้ ดังนั้น แผนฉุกเฉินของเราจึงมุ่งเน้นไปที่การรักษาลูกค้าและสร้างความแตกต่างค่ะ เราจะใช้กลยุทธ์การรักษาลูกค้าเก่า เช่น การให้ส่วนลดเพื่อต่ออายุสมาชิก หรือการทำระบบสมาชิกสะสมแต้ม นอกจากนี้เราจะปรับแพ็กเกจบริการให้มีความยืดหยุ่นขึ้น เช่น มีแพ็กเกจรายสัปดาห์ รายเที่ยว หรือรายเดือน เพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย เราจะสร้างพันธมิตรใหม่ๆ โดยการร่วมมือกับคอนโด มหาวิทยาลัย หรือบริษัทต่างๆ ที่สำคัญที่สุดคือเราจะใช้ Facebook จากลูกค้าเพื่อปรับปรุงบริการของเราอย่างต่อเนื่อง ความเสี่ยงด้านที่ สาม ความเสี่ยงสุดท้ายที่เราได้วิเคราะห์คือ ความเสี่ยงด้านความต้องการทางการตลาดนะคะ ซึ่งอยู่ในระดับต่ำ แม้ว่าแนวโน้มของรถยนต์ อี วี จะเติบโต แต่เรายังมีความไม่แน่นอนในพฤติกรรมของผู้บริโภค ผู้คนจำนวนมากยังคงคุ้นเคยกับการเป็นเจ้าของรถมากกว่าการเช่า และบางส่วนยังไม่แน่ใจในในประสิทธิภาพของรถยนต์ไฟฟ้าในการใช้งานในชีวิตประจำวัน สรุปได้ว่าความเสี่ยงนี้เกิดเกิดขึ้นเพราะพฤติกรรมของผู้ใช้ยังไม่ปรับเปลี่ยนทันที บางคนอาจยังไม่แน่ใจและไม่มั่นใจหรือยังชอบรถยนต์เบนซินอยู่ แผนฉุกเฉินด้านที่ สาม สำหรับความเสี่ยงระดับต่ำนะคะ ที่เกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่ไม่เปลี่ยนตาม หากกลุ่มเป้าหมายของเรายังคงเลือกใช้รถยนต์ เครื่องยนต์เบนซิน หรือยังไม่มั่นใจใน อี วี ก็อาจทำให้ลูกค้าไม่เติบโตตามที่เราคาดไว้ได้ แผนฉุกเฉินของเราก็คือเราจะมุ่งเน้นในการให้ความรู้และความมั่นใจกับลูกค้าค่ะ เราจะเน้นการให้ข้อมูลลูกค้า การเปรียบเทียบต้นทุนระยะยาว ที่แสดงให้เห็นว่าการเช่าถูกกว่าการซื้อ เราจะใช้อินฟลูเอนเซอร์และรีวิวจากผู้ใช้จริง เพื่อความน่าเชื่อถือและความมั่นใจ นอกจากนี้เราจะออกโปรโมชั่นทดลองใช้ฟรี หรือเช่าในระยะสั้นเพื่อให้ลูกค้าสัมผัสประสบการณ์จริง และสร้างความรู้เกี่ยวกับรถยนต์ อี วี เช่น ความปลอดภัย การชาร์จ การบำรุงรักษาที่ง่ายกว่ารถยนต์ทั่วไป